วาดแล้วเนี่ย
เหี้ยสัส
โหวตอ่านแล้วเนี่ย
กูถามว่ามึงคิดว่ารอบนี้จะแชมป์ป่าวะ
เฮ้ย เก็บหมดตี้ไง
มั่นใจขนาดนั้นเหรอวะ
มึงมึงต้องถามว่าเราเก็บเขาเหรอ
เขาเก็บ
เอาว่ะนินจาอ้าวแล้วทำไมก
แล้วเนี่ยู
ทำไมกูสีแดงเอ้ยทำไมกูสีส้มทำไมมึงสีฟ้าเมื่อสองตาที่แล้วยังเป็นสีส้มอยู่เลยมึงอะ
เหนื่อยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยกระโดดแบบทิ่มแบบ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย
วันทยาโปแล้วเพราะไม่ได้หัด
ฮะ มาครับมาครับมารอบนี้มา
เอาจริงห้องกูมันไม่ได้เก็บเสียงนะเนี่ย กูพยายามพูดเบาแล้วพยายามพูดเบาแล้ว
ไปไหนเนี่ยลงไหนลงฟาร์มเหรอ
ลงนี่ดีกว่า
ลงไหนลง
Standoff มีคนบัว มีบัว
ไม่รู้
เอาแล้วเข้าตึกไกลด้วยโอ้ my god โดนแน่เลยโดนไล่หลังแน่เลย
ตายแล้ว
ปืนกูอยู่ไหนเนี่ยเออเด Desert Eagle ปัดโถ ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหนเฮ้ยมีเสียงอยู่ไหนวะ ถูกต้อง
เชฟเก็บด้วย Desert Eagle เหรอ
ถูกต้อง
โหดจัด
เอ็มซี
โหดโหดจัด
ตกใจหมด
โอ้ยโอ้กูเองกูเอง
ตกใจหมดดีนะไม่มี
ไม่ไปได้
friendly fire ครึ่งหลอดแน่นอนเฮ้ย เออ
ไหนไหน
อย่า อย่าหืออย่าหือเข้าใจไหมเข้าใจเข้าใจไหม
โอ้ยตรงนู้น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 โดนมันจับได้
ไหน โดนมันจับได้แล้วกูจับอะไรไม่ได้เลย
เรียบร้อย
ไปแล้ว
มีที่ขอ ไม่ใช่ไม่ใช่กู
เฮ้ยมีคนขับมา มีคนขับมา
เองเอง
เอาล่ะ เฮ้ยซ้อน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  ไปฟาร์มไหม
มาได้หมดมามา
หรือจะกลับไป bus station
ไม่เห็น
ขวา
เริ่ม
ตรงไปเฮ้ยเฮ้ยรถนี้ไหม
เอารถนี้ดีกว่ารถนี้ดีกว่า
เออจับไป จอดสกไกลเลย
เอ้าไม่ไม่เห็นที่มึงมาเลยอ่ะมันไม่มีคลิปมันไม่ได้บอกถึงแล้วฮะ
ไง ไปครับ ออกไล่ล่า อ้าวตัวกูเป็นอะไรเนี่ยไม่เจอปืนดีๆเลย
คนคนมึงตรงมึงเลยคนคนวิ่งไปทางมึงคนวิ่งไปทางมึงคนวิ่งไปทางมึง
เฮ้ย ถูกต้อง เก็บแล้วมันเก็บ skin มา
เก็บดีหรือว่าไม่รู้ดิ
เก็บเก็บเก็บ
มันไม่
มันมี skin ด้วยเดี๋ยวดูดิเฮ้ย
อะไรวะได้อะไรมาวะ
ปืนแตงโมมาดูดิ
อ๋อ
Oh no.
ลืมเข้าวงลืมเข้าวง ลืมเข้าวง ถูกต้อง
ไม่ไม่
ไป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 เข้าวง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 
ไม่ไม่
เข้าวงเข้า
เว
วง
เวเว
ครับ ครับขึ้นขึ้นไปไปไปถอยหลัง
โอ้ย
ไป
โอ้ยเข้าวงยังเข้าวงแล้ว
ทำไมมันกระโดดจังวะ รถเปิดบูธหรือเปล่าเนี่ย
แค่ฝีมือการขับจาก
เอาไปเจ็ดเต็มสิบ
อะไรวะ เออ
เฮ้ยเฮ้ยใครเขาเปิดเซนเซอร์
ไปไปฟาฟาฟา
นี่ไง เสียงเท้าเสียงเท้า
เจอแล้ว
เสียงเท้า เออ นั่นแหละ
เรียบร้อยได้แล้วได้แล้ว
มีอีกตัวหนึ่ง ถูกต้อง จะต้องเข้าวงต่อเนี่ย
ไปดิต้องไปดิ
มา
วิ่งหนีตายไม่เอาละ
บุ้มบุ้มบุ้ม
โหดไปไหนเนี่ย
ยิงเลยล่ะเฮ้ยหยุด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 
วิ่งมา
หยุดเร็ว
วิ่งมา ไม่ได้กูชน
เออนั่นแหละ พันผา พันผา พันผ้าหรือเปล่า มีปืนต้องยิง เพราะถ้าไม่ยิงก็ อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมกูรู้สึกมาเจอแต่บอทวะเนี่ย
จากการมันบอกว่ามันอยู่บนนี้ จะยิงเรียกแขกทำไมเนี่ย
วิ
มีสไน
สไน
มีมีสไนปักด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนคนคน
ใส่
เอ้ย cover cover เอสวีคอนตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
จัดไป ใส่ ใส่
อืม เรียบร้อยเก็บเรียบร้อยแล้ว
เอาได้แล้วอ่ะ ยอด
เฮ้ยข้างหน้ามี airdrop เลยเราเราจะไปเก็บ airdrop
สนใจไหม
คนคนคน
ใช้รถดีกว่า
โอ้ตรงนี้ด้วยว่ะ ข้างมีอะไรบ้างวะ เฮ้ยเข้าวงเข้าวงเข้าวง
ไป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  รถมันเหินดีจังวะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปรถออฟรถ
เออสี่คูณสี่
มีด้วยเหรอมีคนแอบเข้า Discord ด้วยเหรอ
เฮ้ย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 หลังหลังหลัง
ไหน
บ้าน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 ข้างล่างอ่ะ
หลังไหนล่ะ
บ้านข้างล่าง
ขุยเลยนึกว่า
บ้านข้างล่างเนี่ย
ไหนอะสแกนเนอร์ไม่เห็นจับได้เลย
ไปไหนแล้ววะนี่ไง
ไม่เจอ อ๋อ
กระโดดยิงเป็นไงล่ะ
เท่จัง เฮ้ยรอบนี้รอบนี้ไม่ได้เก็บรถถังเหรอตายแล้วคงแต่ว่าแต่ว่าเราก็อยู่กลางวงนะถ้ารถถังยิงขึ้นมามันก็ยากอยู่เอ้ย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 
ไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ยมีกูดูมึงยิง เฮ้ย เดี๋ยวดู
เรื่องว่ากอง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 เอากองเอากอง
เออ เปลี่ยนไปเล่นเฟิร์ส
กองกองล่วงกองล่วงร้อยเฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยไอ้ปืนพกยิงนัดเดียวตายอ่ะ
ไม่เอา เออมีเสียง
อะไรอ่ะ
มีเสียง มีเสียง
พุทธะก็คือ
โอ้ เดินกันอย่างกับเพื่อน
ยิงตรงไหนเนี่ย ไปไปไปโอ้โห
เหลือกี่คนวะ
นี่ รอบรอบนี้เหลืออีกแค่
เหลือห้า
เออเหลือเหลือห้าเหลือ
เฮ้ยเจอเจอเจอข้างหลัง
ไหนอะ อ๋อ
โอ้
เก็บรัวๆจังวะ
เลือดกูไปไหนหมดเนี่ย
โอ้
ซื้อก่อนซื้อ
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย ลุย
อ้าว
เห็นแล้ว
หมอนหมอนเฮ้ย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 
เฮ้ยอยู่ในบ้าน
Open fire
สวยงามอีกแค่ตัวเดียว
ไหนวะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
จัดไป เออ
เรียบร้อยครับผม
อย่างนั้น What? คนเขาหลับกันหมดแล้วไม่เล่นแล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เจอแต่บอท
นี่โหทำไม
ต่อปะเนี่ย
ต่อโอ้โห มือกำลังขึ้น
ต่อกี่ตัว
อ๋อ
อ้าว
อ๋อ